สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่าน YouTube มวยไทยเซียนบ้านนอก วันนี้ก็พบอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยมวยตู้ยอดฮิตนะครับมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม 2565 ก็ฝากด้วยครับมวยหูนะครับ เซียนบ้านนอกครับชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศนะครับบอกหมดนะครับขาใหญ่เล่นใครครับเซียนไหนเล่นใครนะครับท่านรู้ก่อนใครแน่นอนนะครับราคาฉับไวแม่นยำนะครับกลางอากาศแม่นยำ สนใจก็ติดต่อนะครับ ID Line google9797 หรือโทรนะครับ 0971251440 นะครับ เดือน 800 บาทนะครับรายวันวันละ 100 รายเสียงเดือนละ 300 นะครับของดีราคาถูกมีอยู่จริงนะครับสนใจก็ติดต่อเลยนะครับ คู่หนึ่งก็เป็นทางด้านของเมฆพลันชัยนะครับเจอกับหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปาง มาดูทางด้านของเมฆพลันชัยก่อนครับเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายตีนหน้าดี สับศอกต่อยแรงหลักเหลี่ยมสมองมวยคิวมวยดี ฟอร์มหลังก็มาชนะน็อกยกที่ 3น้องโอชอเรืองลำและก็มาชนะน็อกยกที่ 3ยอดพนมทวนสิทธินายกอนง ไฟล่าสุดมาชนะคะแนนณรงค์เดชทรงเดชรถบ้าน 12 ธันวาคม 64ที่ช่อง7สี วันนี้มาเจอกับหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางเป็นมวยจังหวัดลำปางซ้อมที่ กีฬาจังหวัดลำปางเป็นมวยฟอร์มสดมวยเข่า ในเหนียวบูดุดันต่อยแม่นมีสิทธิ์หล่นนับหล่นนอกหน้า ไฟหลังก็มาชนะน็อกยกที่ 4สิงห์พยัคฆ์สิทธิ์หนุ่มน้อยมันชนะคะแนนต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยไฟล่าสุดมันชนะคะแนนไม้ซางคำสอยิ่งเจริญการช่างที่จังหวัดเชียงรายคุณนี้ครับชอบไปที่ต้นครับตีนหน้าไปก่อนครับเมฆพลันชัยนะครับจะชนะ1ปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปาง คู่ที่2เป็นทางด้านของมหาสมุทรยูฟ่า SCR แปะมินบุรีเจอกับจอร์จพลันชัย เรามาดูด้านของมหาสมุทรกันก่อนครับหรือว่ามหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับเป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์เป็นมวยแชมป์รอบบุญเสือครั้งที่ 19เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องขวางหน้าค้ำแทงเตะซ้ายต่อยซ้ายกระดูกการผ่านมวยดี ฟอร์มหลังก็มาแพ้คะแนนเพชรศิลาวออุรชา มาชนะคะแนนทองพูนเพชรปต ไฟล่าสุดมาชนะคะแนนทองพูนเพชรปตที่ 27 พฤศจิกายน 64 ที่ลุมพินีนะครับ วันนี้มาเจอจอร์จพลันชัยนะครับหรือว่าคาราบาวครับเป็นนักชกลูกครึ่งอังกฤษนะครับ เป็นมวยจังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่พลันชัยเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมต่อยหมัดล็อกลัดมัดตีขวางหน้าแทงเสียบบูดุดันเป็นมวยฟอร์มสุด
ทั่วไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มจะไม่ค่อย
ฟอร์มหลังก็มาชนะคะแนนยอดนำชัยไฟเทคแล้วก็มาชนะคะแนน ลูกช้างเพชรสมนึกไฟล่าสุดมาโชว์ไว้สวยครับชนะน็อกยกสี่ลุงลาวีอัจฉริยะประดิษฐ์ 13 ธันวาคม 64 ที่ราชดำเนิน คุณนี้ออกชอบไปที่ มหาสมุทรยูฟ่า SCR แปะมินบุรีนะครับ จะชนะจอร์จพลันชัย คู่ที่3เป็นการชิงแชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวท 12 ปอนด์ เวทีมวยช่อง7สีที่ว่างนะครับเป็นทางด้านของเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนครับเจอกับ เพชรบาไลสิงห์มาวิน เรามาดูหน้าของเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนครับหรือว่าเพชรนำโชคออสตึกแดงนะครับเป็นมวยจังหวัดศรีสะเกษเป็นพี่ชายของเพชรนำชัย เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูก หัวจิตหัวใจดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มหลังก็มาชนะน้องยุทธศรีต้นกล้าเสือก้าวมวยไทย แล้วก็มาชนะคะแนนฤทธิเดชสิทธิเพชรฉลูกัน และไฟล่าสุดมาเสมอกับพยัคฆ์แดนเหนือ 12 ธันวา 64 ช่อง7สี วันนี้เจอเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะเป็นมวยมาแทนนะครับ หรือว่าเพชรบ้านไร่ จำป่าบอลนะครับ เป็น มวยเข่าครับ ขวางหน้ารัดตีเหนียวแน่น ยัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดี ฟอร์มหลังก็มาชนะคะแนนสแกงามจิตเมืองนนท์มาชนะคะแนนพลอยลุงเพชรที่เด็ก99 ไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนพลอยลุงเพชรที่เด็ก99 27 ธันวา 64 คุณครับออกชอบไปที่มวยในรายการนะครับเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนนะครับจะชนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน คู่เอกครับเป็นร่างของเขี้ยวพลันชัยเจอกับเพชรไพลินสจโต้งปาจีนนะครับ มาดูทางด้านของเขี้ยวพลันชัยกันก่อนครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดล็อกคอยัดไส้หัวจิตหัวใจดีรวดเร็วอาวุธจุกจิกชกยาก ฟอร์มหลังก็มาแพ้คะแนนจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ มาชนะคะแนนไพลินสจโต้งปาจีนและไฟล่าสุดมาเสมอปาน เทพวีเคเขาใหญ่ที่จังหวัดสงขลา 18 ธันวา 63 ถือว่าหยุดมานานแล้วครับวันนี้มาเจอกับเพชรไพลินสจโต้งปาจีนหรือว่าสิทธิ์หนุ่มน้อยครับตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยชัยภูมิเป็นมวยเข่าเตะต่อยคว้าคอเด้งตีรุนแรง เหลี่ยมเข่ากล้าเบียดกล้าชนกล้าแลกฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนกับเขี้ยวพยัคฆ์ พลันชัยเขี้ยวพลันชัยนะครับแล้วก็มาเสมอกับ ซื่อสัตย์แปะมินบุรีไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนเสาเอกอชยะที่รังสิตคู่นี้ครับ ไอ้ทางด้านของเพชรไพลินนะครับได้มาขยับร่างกายอยู่แล้วครับชอบที่เพชรไพลินนะครับจะชนะเขี้ยวพลันชัย ติดดาวนะครับให้ที่เมฆพลันชัยนะครับติดดาวให้3ดาวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบนะครับก็ขอท่านครับเฮงๆรวยๆนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด subscribe เอาไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปนะครับ วิเคราะห์มวยให้สมาชิกได้ข้อมูลตรงนี้ต่อตู้หน้าตู้นะครับ ขอขอบคุณครับเฮงๆรวยๆนะครับโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ